สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง eyelash tinting หรือการทำสีขนตากันนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยขนตาสีอ่อนมาก ไม่เข้ม บรอนซ์หรือแม้กระทั่งคนที่มีขนตาดำอยู่แล้ว ก็อาจจะอยากทำสีขนตาให้ดูเงาขึ้น หรือดูว่าขนตามีมากขึ้นยาวขึ้นนั่นเองนะคะวันนี้เปิ้ลจะมาโชว์การทำสีขนตาทั้งแบบที่ทำสีขนตาอย่างเดียวโดยไม่ดัดขนตา หรือสำหรับคนที่ต้องการจะทำสีขนตาหลังจากการดัดด้วยนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ ตัวน้ำยา tinting oxidant 3% ครีมนะคะ แก้วหรือภาชนะขนาดเล็ก พู่กันหัวตัดที่สำหรับเขียนคิ้วนะคะสำลี cotton bud กระดาษทิชชู่ น้ำสะอาดเผื่อฉุกเฉินนะคะ เรามาผสมครีมกันเลยค่ะ บีบครีมเกือบ1เซนติเมตร หยดตัว oxidant สัก 2 หยด คนให้เข้ากันนะคะ คนให้มันเข้ากันจริงๆนะคะ ถ้าเข้ากันแล้วมันจะเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ เคล็ดไม่ลับจากประสบการณ์ของเปิ้ลนะคะ ให้ลูกค้านอนหัวสูงขึ้นมาหน่อยค่ะ จะลดการระคายเคืองจากการทำสีขนตาได้นะคะ เพราะว่าระหว่างที่เราทำสีขนตาเนี่ยอาจจะมีเหงื่อมีน้ำตาผสมกับน้ำยาลงไปในตาได้นะคะ การที่ให้ลูกค้านอนหัวสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ ทำความสะอาดขนตาลูกค้าก่อนค่ะ ติด iPad ใต้ขนตาล่าง เน้นว่าใต้ขนตาล่างนะคะ ไม่ทับลงบนขนตาล่างนะคะ ไม่เหมือนกันต่อขนตา ตักครีมที่เราผสมไว้แล้วด้วยพู่กันหัวตัด แท็บครีมลงไปบนขนตาและ iPad นะคะ ทำให้ทั่ว ทิ้งไว้ 10 นาที ใช้พู่กันปาดออก เช็ดทำความสะอาดด้วยสำลีแห้ง ในกรณีที่เราทำหลังจากการดัดขนตานะคะ ที่เราทำความสะอาดน้ำยาดัดขนตาหรือน้ำยา setting ขนตาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ให้เราขยับ iPad ออก แล้วก็เอาใส่ไว้ใต้ขนตาล่างค่ะ เพราะว่าเราต้องเอาขนตาล่างมาทำสีด้วยนะคะ ไม่งั้นจะดำแค่ข้างบนอย่างเดียวค่ะ นำครีม tinting ที่ผสมไว้แล้ว แท็บลงบนตัวซิลิโคนที่ยังมีขนตาดัดอยู่นะคะ แตะน้ำยาให้ทั่ว หลังจากนั้นนะคะ ค่อยช้อนขนตาล่างขึ้นมาติดกับขนตาบน มันจะติดง่าย เพราะว่าบนขนตาบนที่ติดอยู่กับซิลิโคนเนี่ยมีครีม tinting อยู่แล้ว เอาขนตาล่างขึ้นมาติดให้หมดนะคะ หลังจากนั้นทิ้งไว้ 10 นาทีเช่นกันค่ะ เมื่อครบ 10 นาทีแล้ว ให้ใช้พู่กันปาดครีมออกค่ะ ทำความสะอาดด้วย cotton bud แห้ง เอาซิลิโคนออกนะคะ เช็ดทำความสะอาดอีกทีค่ะ เป็นอันจบสิ้นขั้นตอนค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าคุณมีความเซนซิทีฟมากนะคะ หรือว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกละหุก เช่น แสบมาก สามารถใช้น้ำสะอาดทำความสะอาดได้ทันทีนะคะ แล้วรีบซับให้แห้งและเป่าแค่นี้เองค่ะ การทำสีขนตาง่ายนิดเดียวเองใช่ไหมคะ ไว้คราวหน้านะคะ เปิ้ลจะมาสอนการทำสีคิ้วพร้อมกับการ lifting คิ้วด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปความรู้ที่เปิ้ลทำอยู่นะคะ ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เปิ้ลทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ